เอกสารแสดงสิทธิ์ก็อย่างที่เรามีกันน่ะอย่างที่เอ้ยอย่างว่าเรามีก็ไม่ได้ที่ฐานะเราไม่เท่ากันเพราะเราไม่มี <laughs> อย่างจอยน่าจะมีอย่างเก่งน่าจะมีก็ห้องชุดก็ทั่วไปแหละกรุงเทพที่ซื้อๆกันเรียกห้องชุดอ่ะ
คอนโด
คอนโดนั่นแหละเออเอออย่างที่จริงก็คือคอนโดแหละง่ายดีนั่นแหละที่ก็พวกรังผึ้งแบบลวงๆอยู่กันเป็นชั้นๆชั้นๆน่ะ
คอนโดใช่ไหมอ๋อ ลวงหลวง
ก็คือมันมีเอกสารกรรมสิทธิ์อยู่นะแต่เขาแต่พวกนี้คิดลงเป็นตารางเมตร ส่วนเนี่ยแหละครับคือเรื่องที่ผมบอกไว้ว่าเนี่ยที่คุณต้องระวังคือเรื่องอะไรคือแบบพดสห้าคือคุณต้องเข้าใจอย่างว่าตอนนี้ต่อให้มันขลุกขลักยังไงตอนเนี้ยที่ดินทุกแปลงน่ะมีประวัติแล้วนะคุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะว่าที่ดินทุกแปลงมีประวัติแล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือ จากที่คุณจะเปลี่ยนจากว่างเปล่า เป็นเกษตรไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณไปทำแล้วคุณเดินไปบอกเขาเลยนะ คุณต้องยื่นคำร้องตัวนี้นับจากเปลี่ยนแปลงหกสิบวัน ต้องยื่นคำร้องด้วยนะไม่งั้นคุณบอกเขาตายเขาก็ไม่ออกมาสำรวจให้เพราะฉะนั้นแบบพสสแบบ
หกสิบวัน
พดสใช่ครับนับจากวันที่มีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์สมมุติว่าคุณคุณทำที่ว่างเปล่าอยู่เนี่ยคุณจะบอกว่าคุณเป็นเกษตรคือตอนนี้เก่งต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้มีประวัติแล้วนะที่ดินทุกแปลงเนี่ยมีประวัติแล้วนะ ทุกคุณเข้าใจหลักผมก่อนนะว่าตอนนี้ที่ดินทุกแปลงมีประวัติแล้วนะเข้าใจใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้มันเก็บภาษีแล้วมันมีประวัติแล้วที่ดินทุกแปลงมีประวัติแล้วแต่สมมติว่าเก่งมีที่ดินว่างเปล่าอยู่แปลงหนึ่งเก่ง
อืม อืม
เดือนปีนี้ไม่ทันแล้วเก่งคงต้องยอมจ่ายในเรทว่างเปล่าไปแต่บอกเก่งบอกว่าปีหน้าจะทำเกษตรเก่งต้องทำให้ถูกต้องโดยต้องไปยื่นคำร้องขอเปลี่ยนแปลงนี่ไงเกษตรเก่งทำอะไรเลี้ยงปลาทำอะไรก็
มี มี limit ไหมพี่ว่าต้องเดือนไหนสุดท้าย
ก็พี่บอกแล้วไงรอบปีภาษีเก่งคิดที่รอบปีภาษี
ครับ
รอบปีภาษีอยู่วันที่หนึ่งมกราเพราะฉะนั้นคุณควรทำให้เสร็จภายในก่อนหนึ่งมกราคือ
ได้
ธันวานี่คุณต้องเสร็จแล้วนะไม่งั้นปีหน้าคุณก็ต้องโดนอีกสิ เพราะว่ากุมภาก็ต้องนั่นเมษาต้องจ่ายแล้วแล้วเขาเก็บล่วงหน้าถ้ารอบปกติเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำคุณต้องทำตั้งแต่ตอนนี้ปีนี้คุณอาจต้องยอมเจ็บตัวจ่ายไปก่อนเพราะว่ามันมีลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยมันไม่แพง เออแต่อันนี้คือแบบเปิดก็ให้รู้ว่าเนี่ยคือไอ้แบบพลสห้านี่คือแบบที่ผมเนี่ยบอกให้ทุกคนใช้เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้แบบนี้ไม่ใช่ไปใช้แบบทั่วไป อันนี้คือแบบที่ออกโดยผม นะตัวพลสห้าเนี่ยคือใช้ทั่วประเทศทุกองค์กร
ออกโดยรัฐบาล
ใช่ออกโดยพี่ใหญ่อย่างผมนี่แหละ นะ
เดี๋ยวนะแล้วตะกี้หกสิบวันตะกี้คืออะไร
นับจากวันที่คุณเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์
อ๋อ
เปลี่ยนแปลงประเภทดีกว่า คือคุณต้องเข้าใจไงผมบอกคุณคุณจับหลักตรงนี้ดีนะตอนนี้ที่ดินทุกแปลงมีประวัติแล้วนะจะเป็นสี่ประเภทตัวนี้จะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันโดนจับลงล็อกไปแล้ว คราวนี้ถ้าคุณบอกว่า สมมุติว่าเป็นว่างเปล่าคุณบอกว่าปีหน้าอยากให้เป็นเกษตรคุณเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ไงคุณก็ทำไปเลยทำไปเลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็ทำให้เสร็จแต่คุณต้องแจ้งที่อบตองค์การภายในหกสิบวันแต่ไม่ใช่ว่าคุณเดินไปตึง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 บอกเอ้ยที่ดินฉันเป็นเกษตรแล้วคุณก็ไม่ได้เพราะคุณไม่ได้ยื่นคำร้อง ตัวนี้ไงคืองานที่ต้องเป็นงานของทนายอย่างผมที่ผมจะต้องเริ่มทำเพราะคนทำก็คือจะไม่เข้าใจกันว่าเฮ้ยมันต้องเขียนยังไงต้องยื่นยังไงยื่นอะไรยังไงอืม
อ๋อมันไม่ใช่ just แค่ส่งเอกสารนี้แต่มันต้องมีการแจ้ง
นะให้มันมีอีกเดี๋ยวจะเห็นของเนี่ยผมก็เลยปูนี้เห็นก่อนเดี๋ยวผมจะเข้าหยิบไอ้ตัวนั้นมาให้ดูแล้ว
โอเค
คือการใช้แบบก็ต้องเข้าใจด้วยไงว่าใช้แบบอะไร อ่าส่วนไอ้ตัวนี้คือพอดสหกคือใบพร้อมเพย์ที่ผมเรียกมันมาจากมันจะมาคู่กับแบบพอดสสามมั่งคือแบบบัญชีมั่งหรือแบบพอดสเจ็ดมั่งคือใบตัวนี้เขาจะมียอดว่าคุณต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เป็นเจ้าของทรัพย์สินอะไรเป็นยอดที่เราถือใบนี้ไปแล้วก็จ่ายเลยถ้าคุณไม่คัดค้านก็จ่ายเลย อันนี้คือซึ่งใบนี้ ก็เราจะถือมันจะมาภายในกุมภาไงแล้วเราก็ถือไปจ่ายภายในเมษาไงตามรอบปกตินะ